สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับช่องแพรเคสเกมอีกแล้วนะคะ <laughs> ช่วงนี้สบายเนาะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำละครสั้นเรื่อง แฟนข้าใครอย่ามาบังอาจแตะ ไปถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย โอ้ยรอตั้งนานแล้วยังไม่มาอีกนะเนี่ยแฟนเราเนี่ยนะมาสายจริงๆ โอ้ยมาแล้วสักทีจนกว่าจะมา อ้าว ตัวค่ะ รอนานไหมครับไม่นานเลยค่ะ รักตัวเองนะเขาก็รักตัวเองครับ ไป ไปเที่ยวกันเถอะ ค่ะ รถเยอะจังเลยนะคะใช่ค่ะ ไปกินซูชิกันดีกว่าไป โอเคค่ะ เอ่อตัว ขับได้ ตัวไปกับเขาได้ไหมอะ อะไรหรอ ก็คือ เขาต้องไปงานแต่งเพื่อนตอนเย็นอะ แต่เมื่อไหร่เราจะได้แต่งงานสักทีอะ ไม่รู้สิ ไปเราไปกันดีกว่า ไปกันดีกว่าค่ะตัว ไป ไปกินซูชิกันดีกว่า อ๋อ ห่วงเขาเลยนะ อยากจะจ้องหน้าเขาอีกด้วย เขินนะตัว อุ๊ยเขาขอโทษเขาเผลอ เขาขอโทษ อุ๊ยทุกคนทุกคนขอโทษคือเขาต้องขอโทษด้วยนะเมื่อกี้เขาเผลอไปกดกิฟเขาด้วย sorry เมื่อกี้เขาเผลอไปโดนอ่ะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าไม่เป็นไรครับ ไปไป กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ ไปแต่งตัวสวยๆหล่อๆเตรียมตัวไปตอนเย็นจะแต่งเพื่อนเขาตอนเย็นได้เลยครับ ไม่เป็นเสียงเดียว sorry นะที่ต้องไปคาดตัวไปโฆษณาก็แล้วกันไปครับตัว ขึ้นรถ บ้านไปแต่งตัวดีกว่า เขาฝากรถที่บ้านตัวเองเลยนะ ค่ะตัวว่า ตั้งแต่เมื่อไหร่จะแต่งงานกันล่ะตัว เราเพิ่งคบกันได้แค่หกเดือนเองนะ โอ้แต่ว่าเขาก็รักตัวเองเนาะ คบถึงปีกันก่อนแล้วเขาจะลองไปคุยเรื่องเลี้ยงพ่อแม่ดูตัวตัว จ้า แล้วเรามาอะไรกันก่อนไหมค่ะและเอ้ยตัวที่มาตอนเย็นแล้วที่รีบแต่งตัวกันเร็ว รีบเร็วตัวเดี๋ยวจะไม่ทันงาน ค่ะ ตัวเดี๋ยวจะไม่ทันงานค่ะ เขารู้นะ โอ้ยเย็นแล้วตอนเนี้ย ตัว มันใกล้เวลาที่ ต้องตัดเค้กแล้วอะรีบมาค่ะตัวอุ๊ยอุ๊ยตัวขับเบาๆหน่อย เกือบไปแล้วไม่ละตัว ขอขอโทษครับ ไป ตัว มา นั่นไงไม่ทันงานแล้วไงตัว โอ้ย มันตรงไหนมั้งเนี่ย โอ้ย อุ๊ยทุกคน sorry sorry จริงๆอะทุกคน sorry sorry ก่อนดีกว่า ว่าแต่แฟนแล้วเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยโอ้ยแล้วสวยจังเสร็จเราแน่นอน แต่เขามักแฟนไม่ใช่เรา ไม่เป็นไรหรอกแฟนเขาไปห้องน้ำขอโอกาสได้หอดอย่างน้อยก็ยังดี ฮ่าฮ่าฮ่า จะไปไหนก็จะสาวสวย อย่าบอกนะว่า นี่คุณตามฉันมาทำไมอ่ะลูกสาว ไม่แย่นะ นางสาวจะไปไหน อย่าไปได้วิ่งมาทางนี้เลย นางสาวใกล้เกินไปแล้วนะ จะไปไหนแล้วน้องสาวช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะตัวเองอยู่ไหน อ้าว แฟนข้าใครมันอาจยาแตะอี ตัวไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรแล้วค่ะ แกเป็นใครวะมายุ่งอะไรด้วยแฟนข้าแล้วไง แฟนแกแล้วไงมันต้องเป็นของฉัน นะโอเคค่ะ นี่แก แกกล้าดียังไง มาคุยตรงนี้ให้รู้เรื่องสักแกจะทำอะไร แหม เฮ้ยนี่แกหยุดนะ สมน้ำหน้า ให้ตื่นไปดูโลกแล้วกันนะเออไม่เอาดีกว่า แอป ไปดีกว่าทีเนี้ยก็ไปลอยแพได้แล้วนะ หนักเลยนะเนี่ย แค่นี้ก็จบ <laughs> บังอาจมาแตะ แฟนข้า สแล้วไปข้าซะแล้วเองตัวเองเขากลับมาแล้วตัวเอง ตัวเองไปทำอะไรเขาว่า เอาเรื่องนะไปกันเถอะตัวเอง ค่ะ ไปกันเถอะค่ะ ไปค่ะ ถ้าจะเขาออกหมดแล้ว ไปกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ไงบ้างคะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องแฟนข้าใครอย่าแตะ อ่ะ ก็บ๊ายบายนะคะ แต่ก่อนจะบ๊ายบายแล้วขอจะให้ดูเลยก่อนแจ้ ใช่ค่ะปรับปรุงตัวก็คือปรับปรุงให้มันริบปะรวมกันอืมโอเคแค่นี้บ๊ายบายละ